ขอจำขอจำพ่อย่อมเดี๋ยวไปไหวพระ
พูดเป็นปูจาเดี๋ยวก็ติดเขาอยู่
เห็นแล้ว
มาปู
ซอยบริชอบ โอ้ยยอมแล้วที่หลัง
ถือปะล่ะ
โอ้ยแต่ม้วนเลย แต่ม้วนได้ต่างกันเนี่ย เข้ามา สีส้มนี่ ไปเปิดงานของเขาเลย
ความแบบละเอียดละออ จะกินไหมล่ะเธอว่ากินอยู่หรอกเดี๋ยวเพราะว่า เฮ้ยแต่ว่าเธอไม่ได้กลับมาใช่ไหม
คนดังแล้ว
กินเอาเด้อลูกหลานเอ้ยแบบนี้ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮ้า หาฟ้าเขาสู้กันกิน
เอาใส่คิวน้ำไม่ใส่คิวน้ำ ยอมคิวความ
อย่าเห็ดไปทัว กูบ้า
เอาแต่หนวดข่อยยังคือเก่านี่ข่อยสิยอมห่อนหนวดเพิ่นนี่
บ่คือจาคู
อือหือชิวมา ชิวบ่คัก
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ว่าไป เซเว่นเห็นบักหนึงยอ
ย่อมสีได้ปะนี่
มสีฟ้ามันยอม
ไม่บอกครับรอติดตาม
สีเทาเขาเนาะ
รอติดตาม
สีเทาบ่พวง
คือเธอหนึ่งเดียวในใจเอ้าลองติดละ
อืม ก็ได้ยินข่าวว่าแต่งกว่าล้ำได้พร้อม
ว้าว อันนี้สิ่งไทยแลนด์
อาจารย์โม่บ่
ปลายปากกาอาจารย์โม่
ปลายปากกาจานโอ๊ก
โอ้
เอาห้องสิได้ถามหาไงดิ
เออ ผู้ใดแจ้งอาจารย์ปุ๊บ
แฟน ไปกินข้าว
อาจารย์โม่มาหลายโม่พี่
เดี๋ยวมันซื้อนี่บ่คือหมู่ ซื้อเต็มๆแล้วซื้ออาจารย์นะโม นามสบอนามสกุลแล้วตัดสา สวัสดีพี่น้องป้องไปครับว่าหันฉันอ่อนฉันไล่สดว่าหันฉันไปเอาหอบสารไปเดี๋ยวเงียกลับมาโทรศัพท์หยุดอันไล่สดเพิ่นว่า หามันนี่ เมื่อได้ไล่ไม่ซ้ำ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณกล้วยพระราม8ค่ะ สวัสดีพี่น้องทาง แฟนเพจด้วยนะคะทุกท่านนะคะ
เอาคือสีล่างไว้แต่ ฮะ ไปล่างมาเบิ่งได้ไป
ล่างมามันก็เป็นสีแดง
เอาคือสีแดง
สีแดงมันบ่ได้กลับ
จี
มันสีแดง
ลูกสองไม่พอเอาสามสี่ห้ามาเลย
อืม ซื้อหยัง ไม่หยังซื้อหยัง โอ้ซอแขก ซื้อฉันสิซื้ออยู่ จักสองอัน
ซื้อ60 บาท ราคามันมี10อยู่เนาะ
อืม บ่แม่นอันละ10 บาท
โอ้โหซื้อ60 บาทถึงก็มี
เมี่ยง
นี่
มึงจักอันหาแทง
โอ้60 บาท
กำไร 5 บาทแสดงว่า
เอาย่ำว่าดิย่ำบ่มีคนกินเขาย่ำคนบ่
สวัสดีค่ะ
ให้เหลือไปถอนยาดองทำไม
ถอนยาดองอยู่ใส่ถอน
โอ้ย ลงสมุทรปราการยาดองไม่ต้องห่วงแถวนี้แถวโรงงานเก่าโอ้เยอะแยะ
มาตักอีลูกนั่นน่ะ
มาตักมากินเลย เรียกว่าอีกเรียกว่าให้แต่ไล่
หลายอยู่ดิ
เอามกปลาดุกปลาอยู่ในไฟ
โอ้ยเดี๋ยวหมกปลาดุก
มกปลาดุกลูกเสือโล
เลยหมกเห็ดตุก
เอาชื่อว่ามกปลาดุกบริษัท
ไม่แย่นั่นเราเอาไปคุณ ก็เลยต้องเขียวเรามาอีก
สวัสดีค่ะ เอา
แล้วผู้รับสายจับ
ไม่ได้เลยจะเอาเขาไปใส่อีก
สอนไหมเนี่ย
ลูกไปบ้านอิ่มไปมาอีก
หวานไหมหวานไหม
มันหลายคน
รวมที่หน่อย
อืม
หวานไหมหวานหนาลง
มาลูกไปมามากินนั่นเอง
แก้มาได้แล้ว
ไปกินแล้วกินหมด
เรื่องเขาแก้ไม่ได้แล้วไม่ได้อยู่ไหน
แต่ อยาก
นี่ต้องเบิดเลยนี่ไปจ้อย นี่เบิด ลงไปเท่า นี่ก็ใกล้ไป
จืดเนี่ยบ่จืดไปจืดขาไก่
ปัก ปักเกอร์
เอา กิน
เอามันคือบ่อ่ำ เอามันคือบ่อ่ำ
ที่เกียบไปทำแกงที่อ้วน
โอ้ยจำใจน้องแป้งมา
วันต่อไปยี่เกียบ
กินข้าวก่อนเดินทางครับพี่น้อง ตาดสาวแป้ง สาวแป้งตำบักแตง
ไม่ได้กินโดนเลย โรย เพื่ออยากกาบ้านกินผัก
อะไรพี่น้องกินข้าว
ไปนั่นเด้ลูกมากินน่ะ
มันแนวเยอะมากหนู
อืม
ถังเขียวแม่นี่ไง
ทั้งกระติกแม่
ขอบคุณค่ะ
แล้วว่าหูเขาก็ได้เอายามันก้อนนั่นก็ได้ไว้
ถืออย่างมามีเลือด
เอาไปยังว่าหมูเขียว
เออมกเห็ดบ่
เห็ดอีหยัง
นี่ได้ไปหมูป่า
นี่ที่เนี่ย เฮ้ยกินกินมันตายเยอะอยู่บอกเลย นี่พวกนี้
เออ
แม่ของเขาอย่างนี้ มันเทียมกันแล้วนะ กินพวกนี้นั่งอยู่
ไม่ ยับออกอีกเบียร์ออกอีกมันนี่ขาดว่าแม่นน้อย
ไปจับหัวดิ
เราเห็นหน้าหัวหน้าเนี่ยที่สามารถ
แล้วเขากินบ่เป็นบ่
นี่แต่กูนี่ไปกินเลย
กินไม่เป็นเรื่อง
นี่เลยแล้วกิน
ยังไม่เคย
แต่ยังสิกินบ่ได้ตัวนี้
งานบ่ ผมก็
ตายก็ตายร้านเสียแล้ว
แต่เป็นกลมๆบ่ครับ
อยู่นี่ไม่อยู่แต่ร่าง
กินได้กินได้ไม่ได้เป็นหยัง
จังหวะแต่เนี่ย
เออทางเพิ่นเคยกินทางเฮาบ่เคยกินซื่อ
เอาเฮ็ดตะปูเนี่ยมันก็บ่เคยกินเนาะ
มันเดือดอยากอยู่นี่ไหลยัง
ก็แล้วแต่หมอ
ที่ถึงรู้
น้ำข้างไฟเป็นที่คนเอามาห้อง
ผมต้องเห็นทุกท่านล้างบ้านกับบ่กล้ากิน
เอาเจ้าบอกมาเจ้าบอกมา
หลายอย่าง
ข้านขึ้นไปก็ที่นั่น
หลายอย่างหลายอย่างกินเลย
รู้ใส่
หลายอย่างแต่สามารถเลย ผมไม่เยอะ
กระเป๋าแม่อยู่ในห้องอะไร
เคยมากินไม่ได้กินเลยเนี่ย
ปลามันไปเรียกมึงอ่ะอย่าได้มาใส่ง่ายลูก
ปลาปลา
หนึ่งปลากระบอกนั่นกันหรือว่ามีคน
กินได้บ่กินได้ ไม่ตู้
นี่ยึดตัวหน่อยเขาเขาไว้ เนี่ยเขาห่อห่อเนี่ย
ขอบน้องข้าว
เก็บก่อนแล้วเก็บก่อน
วันนี้เราจะเดินทางเท่าไหร่คะคุณพวง ไม่เดินทางกี่ทุ่มคะ
บ่ไปให้ เก็บพักไป อยู่แต่เก็บมะมก
ห้าปลากินข้าว
เห็นยาวคือไปได้ไหนแล้ว
นี่มาทำ
ง่ายเถิงว่ากินเป็นบ่
กินได้เขาตัวได้
คนนี้หวนเล่าเลย
เดี๋ยวว่าใจผมจะถึงว่าแม่นบ่
ฝนตกบ่ร้อยเอ็ด
โอ้ ยตายก็ตายสิบศาสตร์แล้ว
ตกเหรอค่ะ ตอนนี้ลิ้นเหรอค่ะ แต่ว่าตกก้อนหนาๆมันตกแห้งอยู่ค่ะ
นี่เลยแล้วก็คือยางเขาเรากินของ
มาเฮากิน
เขาบอกว่า
มาเฮา
ไม่ได้เหยียบกินแต่เป็นเล็กน้อย
นี่อะไรคือ
เล็กน้อยนั่นก็เหยียบกินได้หรอไป
สวัสดีค่ะ
มันมันหนังเรื่อง มันบ่แม่นเฮ็ดอันงูเห่าอันเตะออกในส่วนๆเด้อ
มันคนละอันมันคนละอัน
อันคนละแนว
อะไรตัวละมั้ง
บ่ละ
บ่แมนครับ
คนละแนวคนละแนว
มันเห็นแต่ตัวนี้กูเตะอยู่อ่ะ
เขาไปเหยียบมันลงดูกล้องหนัง
ไม่ได้หัวจ้ะ
เฮ็ดอีกว่าอย่างนี้แก้นพอรัว
เตะออกในส่วนเลย
นี่เดี๋ยวลวกบ่เดี๋ยวลวกบ่
เตรียมตัวเตรียมตัว
บ้านนี้ป้องมังกรตัวมันว่า
บ้านกูเคยป้นเหรอ
เขาก็ได้ยินว่ามังกรบ้านก็ แกงใส่เห็ดแซ่บ ใส่เห็ดแซ่บเห็ดล่า เห็ดตับป้อน้อย
มาเลยสวยยังมันเสียบยัง
เก็บขี้กล้วยกินไปนะ กินได้เป็นได้เห็ดแผ
มาขอแล้วขอแล้วนี่นี่เรานี่เราไม่นี่แต่ว่าเราก็อะไรเขา
เอา
โอ้ต้องบอกกันหรอก
เดี๋ยวกินไม่หรอก
เนี่ยกดดันเพราะเนี่ยเห่าแม่เรา พ่อกินให้มันอิ่มแล้วเจ้า
กินไม่เดียวมันเสียบหรืออะไรก็
ไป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 ฟังเพลงไปฟังเพลง
ขอบคุณค่ะ
อันนี้มันเศร้างานแต่เศร้ามันเศร้า
กินผักกาดยาแม่นบ่
วันเอิญนั่งเกิดเขาอยากฟังเพลง
อันลงรถอันมาเอาเพลงมาแล้วใส่ เมื่อตาไม่ห้องบุกไม่
ไม่บอกเลยสวยงามเลยเปิดไฟ
อืมเนาะกินข้าว
นั่นคือของกันค่ะพี่น้อง
อืมเพิ่งเห็นพ่วง
ต้มให้
เอิญคนกินข้าวเดี๋ยวนี้
ไก่แม่ไก่เอกมันต้องคั่วอยู่
ก็จะต้มไก่บ่
มันจืดมันลืมเลยบอลลืมตัวนึงอ่ะบนเลยต้องต้องว่าว่าเอก
ไก่เกี่ยวกับเนี่ยมันเป็นยุคนี้ครับ
ไปยังมัน
ประมาณมันจะเข้มพอดี
เอาเข้มพอดีบ่มียังว่าแม่เฮ็ดแต่บ่เข้มกับจานว่าว่า
<laughs>
บีบน้ำออกเลยพ่อ บีบน้ำออกแล้ว
ถอดเลย เนี่ย
จริงเลยถ่ายเจ้า
มันแมนซี่ดีเลยเดี๋ยวพ่อสตาร์ทีได้เอามาเลี่ยนเอาสองไปสอง
ว่าสิเฮ็ดอันจางๆกับเข้มคือเก่าหั่น
เอามือก่อน
บ่เผ็ดเลย
อร่อยไหมคะ
แม่ก็คือกัน
มากไหมคะ
อร่อยมากครับ แม่ก็กินแต่เพื่อนได้เฮ็ดนี่แม่แซ่บคือกันเพื่อน
แซ่บอยู่กันบ่เข้ม
อืม
แม่จะเข้มบ่
แซ่บกว่าลาบกล้วยคนนั้น
อืม
แซ่บกว่า
ก็เข้มคักเข้ม
ต้มป่นไหม แซ่บพี่
บ่ค่อยกิน
เอาป่น เขาเปลี่ยนมาเขาต้มบอล
แต่ถามพญามวนเอามกหยังมกกระดูกกระสัน
แต่มันนี่อยู่บ้านยันไป
เบญจาทัพประดิษฐ์
ตรงตัวกองหนัง
คนก็บ่ค่อยกินดอกบ้านดอก
ไข่ใหญ่ๆขาวๆมันบ่
กินเออพอกินแน่เป็นบางคน
แม่เป็นบาง
นี่ลามันก็คือดอกขึ้นนี่ลาของเรานี่นี่ดีนะ
สามดอก
อืม
บ่ต้องสามดอก
มันเป็นเห็ด มันเป็นเห็ดบ่มีขาแหม
แม่นแต่หอยยังบ่มีขาเนาะ
ก็มูนี่มันดิมันยังไม่
เอาคนที่เนี่ยก็เนี่ยผมก็เปลี่ยนผิดเลย
น้อยน้องอันน้องอันบ่เป็นคนกินน้อยเดียว
แซ่บบ่น้อมยีนกอ่ะแซ่บบ่ <laughs> ไปใส่มา ตุลาบ่
ก็เปิดแล้วมั้ง
เอ้า
ก็เปิดแล้วเขาก็นั่งเลย
พอเปิดมันก็เย็นแล้วครับเนี่ยเพราะเมื่อคืนนี่มันพอเปิด
เปิดว่าเปิดเขาก็บ่เฮียถ้ามีเงินออกสาวเราตากแดด2 ชั่วโมงเขาบ่ได้ เขาเว้าเลยเขาบ่ได้
รถบัสมือ
ฮะ
รถบัส
ผู้สวย
รถบัสคือเรื่องเปล่าลงก่อน
บ่ญาติเด้อเขาไล่ตายกัน
บ่เมียนที่เพิ่นเอิ้นแหม
เอ้ยอันศิลปินบ่ได้แล้วซอกตายอยู่ใส่ซะอยู่เครื่องรถนี่บ่
ต้อง
บางยาเนี่ยดิว่ามันตื้น
นั่นล่ะอย่าพากันอย่าพากันน่ะนอนเพิ่งเลยนั่นก็โล่งมาก
ผู้ใดต้มไข่
แม่
แล้วไปใจบ้านเด้เพราะคิวงานอยู่เพชรบูรณ์
คนนอนเขาหูจักสติอยู่
แล้วก็แต่
ตีไปกับตีเข้าไปนั่นดู
ปีนั้นน่ะ
มันไม่ออกซิเจนนะ
ไอ้นัด
อากาศมันบ่ไทยที่เนาะ
ลำอยู่หวยเกิงแล้วบัด ก็เว้ากันแล้วแล้วบัดไปตายอยู่อันว่าไอ้นัดตาย ฝรั่งตายว่าเว้ากันอยู่เมื่อคืน
เขาตายกูตีที่เขาข้าวมึงนอนทั้งหมดอ่ะ
แม่มันไหลตายมันอากาศบ่ทายเท่ แต่นอนในห้องมันนี่คือกันห้องบ่มีอะไรหน้าต่างบ่มีหยัง
ไปดูแล้วถ้าไปยังว่าติดนี่เป่าลงแล้วใจสิขาดเป็นคนสั่นนี่จะไปถึงกันนอนแก่
คันคันหูเมียขึ้นหมอ
นอนไม่หาก็แต่คนนั้นไม่ได้เขานอน
ไปจอบเปิดเบิ่งตอนมื้อเช้านี่มาฮอดไปแล้ว
เมื่อนี่เขาก็ไปอยู่ทั้งหมด
เลี้ยวเข้ามาอันทางก็ลงมาเลย
หัวสิตายไหมเขาฝนตก
สาวน้อยปีเกียรติยกเลิก สาวน้อยปีเกียรติยกเลิก ฝนตกมา
อ๋อเจ้าคือจ้า
แวะมาบ้างหน่อยเป็นไร ให้เห็นใจคนคอยควงหาน้ำอาย มาขอหลายเดือนมาเพียงคำพอมีหวังเลยไป ถึงว่าเป็นเมียใหญ่ฉันมีตำแหน่งหน่อยแต่เมียอาย
สวัสดีทุกท่านนะคะ
ดังกันเด้อ
ว่ามันกินเขาอยู่บ้านงานน่ะลูก คิดถึงเหมือนกันแม่
ดีวิ่งกัน แล้วเพื่อนที่ว่าไม่ดี
เอาเปิดตั้งอะไรที่ไอ้บอลฟังได้เปิดตั้งอะไร
ว่ามันกินเขาอยู่บ้านงานน่ะลูก คิดถึงเหมือนกันแม่
ดีวิ่งกัน แล้วเพื่อนที่ว่าไม่ดี
มันมีมันถึงแล้วเดียว เอาเปิดตั้งอะไรที่ไอ้บอลฟังได้เปิดตั้งอะไร
ไม่ยอมเห็นหน้า ให้ฉันบ้างขอเพียงบางเวลา หนึ่งเดือนผ่านมาค้างสักคืนก็ เป็นอย่างที่มาปากมาคอยเป็นอย่างที่ละมาปากมาคอยได้มาคอยแต่ว่าในสิว่างและทางไอได้มาแล้วพ่อหน้าผัวคนอุ่นเลยมาต้องถูกผู้เดียวแล้วเศร้า รักผัวเขาแสนเศร้า จะทำยังไงเมื่อมันเป็นไปแล้ว แต่ ขโมยเขากินเหมือนแมว
เท่าไหร่กัน
สิ้นแววปลายาไม่มาค้างคืน ดึกดื่นฉันนอนโซฟา
ตัวข้าง
เขาคงกอดเมียกอดลูก ดูดีว่าเราทำไม่ถูกแต่ความทำถูกนั้นมันยังฝังใจ มาขอให้และดีใจน้ำแน่
สวัสดีน้องจัดมินค่ะ
ไอ้มาแวพอได้ถามได้เอิ่นได้มาหา น้องผู้นี้ยังอยู่น้ำอายถึงบ่มีสิขายแต่น้องคงจำได้
กินอยู่บ่นี่
บ้างไหมมีบ้างไหมพี่
สมปะเนี่ย
ให้ฉัน
มันสมปะ
บ่รู้บ่ได้กิน ฉันกินอันแหนมตัวนี้
เพลงนางเอก อ่ะ สวัสดีค่ะพี่แหล่สวัสดีค่ะ นางเอก
เอาก่อนว่าไป
อาฟอน
ฮัลโหล ฮัลโหล
สาวสันบ้านนาแรงใจสาวสันบ้านนาแรงใจมาเก็บเจอมาลองอยู่เมืองกรุงเจตนาห้างกินจังไปมาพบรักอยู่เมืองพัทลุง บ้านนาป้าตีอยู่ บ้านนาป้าตีอยู่เมืองตะลุงใจดำน้ำดำ
คิดถึงเหมือนกันค่ะ
ว่าท่านที่ไปแก่ทำน้องผมนี่พ่อให้
ตอนนี้เปิดเพลงปั่นเฮียนงาน
โอ้ยคนนั้นคนเก็บตามละคำเก็บมาเมืองคนเก็บตามละคำเก็บมาเมืองเป็นตะกี้คือหัวของหาถึงจะบ้ามันกันเดียวกันถึงจะบ้ามันกันเดียวกันก็รู้เรามีรักกันก็จะมันก็
ปล่อยแล้วงานไม่จะความ
มันก็ดูและกันนักมาเห็นมันตัดกันที่นั่งนอนตา ตา ไป
ซื้อดอกไม้ย่อย
มาใด
เรียก
สัญญา
รับเพื่อน
ความรักความฝันความรักกันไม่ถูกไม่ได้ ไปสันมันตาบางไปสันมันตาบางแต่เจอก็ยาก ที่ลา มันเป็นบ้านกันมันตากันบ่ดูแลคนเดียวใจคิดว่ามีเรื่องสุดท้ายทุกมากังรถอยากเป็นตาทุกมากังรถอยากเป็นตาทุกเยอะเป็นตัวจะไกลแห้งกันได้ลูกหัวใจมัน และการตามที่จะมันตกใจบ่น้อยคนที่เลยฮักแต่ก็คนเราบ่ตังมันถ้าว่าถ้าคนไทยต่อคนเจ็บจะละเกิดได้ทั้งปันไปตารักแท้ไปจนทำแต่รักให้ใจ รักคนบางไปใจทำรักคนละเมืองไปใจจับกำลังละกำบ้าผู้ปวดดวงใจ ขันมันไปเบิ่งหน้าตาไปไกลความเบากะมวนขันมันไปเบิ่งหน้าตาไปไกลความเบากะมวนฟังสมันมาก็พอแต่บ่งามตาไปตาตาไปตาตำบ่แจ้งสมบัติตาไปตาตำบ่แจ้งสมบัติไปแจ้งเอานานมาลงไปเถอะเอาไว้คอยเกิด
คุณยังโจเลทั่วหลัง เป็นชื่อทางเที่ยวแบ่งแสงคมชลมพา เป็นดวงเจ้า ที่เฮาทาง คือสมพังแจ่มจ้าหาได้หูเมือง สุมหัวหาข้าวห่วงเบืองที่จมลวงบ่ควงไข่ เกิดที่ไฟมาไล่ลงให้วนคลาบ่พาชื่น อายุยืนบ่พอลอยคอยแล แต่แมงง่วง สรรพสิ่งทั้งมวล บ่กี่หลังยวงป่ายังพอ บ่ลืมเลือง มาถึงเขาเอาเออที่ถึงทางอนาสูขึ้นงมงายบ่คายทุกที่ดวงนั้นบ่ห่างแก่
ไม่รู้เหมือนกัน
สำเภาแพ้สะพานเนินเบิ่งน้ำห้อยแต่คอยมิน เฝ้าตักสวนมวนมนทินทวินแลแต่หัวเมือง สีเหลืองลุง หงโสยา
ออกมายัง อีเฟีย
เดนอ นี
เด้น้อนี่
ไอ้ขี้ดื้อ
ยามเมื่อคำเหมือนผมจันทคามหาพา มีความหอนมาสนหมเย็น ส่วนว่ามารดานี้ไปบวชชีกับสุขลนบ่กังวลข้องคอศีลธรรมไม่ทีพึง สุขเรื่องเลี้ยงทุกคำมือบ่ถือข้อที่คุณเครื่องเลยนะ
บักอันนี้
ตั้งแต่คำเมืองมาก่อร่างสร้างตัวอยู่บ้านทงนาดี กำลังมีอยู่พอสมควรอยู่ดอกส่วนว่าแม่ก็ไปบวชถือศีลกินทานอยู่วัดป่า
เอาเก็บเก็บ สวัสดีค่ะ
ก็เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านอยู่พอสมควรอยู่ เมื่อนี้คำเมืองว่าสิมากินข้าวร้อยวันเปลี่ยนไปย่างมากินทาปัฏฐาไปหาค้าหาขายไอ้คิว
ตอนนี้ข่อยมางานบวชพี่น้อง เคียงเสียง
ห่วย <laughs> น้ำมันเบิดแล้วก็ยังไปกินมันจะไรคิว
บางคนบ่ได้กินน้ำ
ไอ้คิว
ตอนนี้ทำมาเฮียนงานพี่น้อง
เพราะว่าจะไปหาค้าหาขาย
เอาพี่น้องไว้สมีสกอนเนาะค่ะเนาะขอบคุณพี่น้องสุขุสุคนนะคะ
นะ
วันนี้สาวเนี่ยสิได้
เมื่ออินทับปัญหาโอซาซาด้วย
อาบน้ำแต่งตัว
เมืองอิน
ไปจะได้เรียนได้ไปล่ะ
ปัฏฐา
โอ้
เรียนไม่ได้บอก
ไอ้ก็เลยไปซื้อของ
ลงทุนหลายขนาดนี้
กูไปซื้อของมาส่งมา3 ล้าน
โอ้
อ่ะพี่น้องไว้สมีสกก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่ 2 ทุ่มกะเดินทางแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เดินทางนะคะ เดินทางไป กทม. แล้วนะคะ มาส่งท้ายหมอลำมาเด้อพี่น้องเด้อ ปิดวงนะคะพี่น้อง ก่อนสิปิดวงนะคะ พี่น้องบ่ว่าระยะห่าง พ้อกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย